สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ อลิน ลินเอ๋ยอลินไปแย่งหญ้าแม่มากิน เพิ่งถึงมาเอาหญ้ามาให้น้องอลินนะคะ แล้วก็มากวาดขี้เว้ยเว้ยดูนางไปแย่งแม่มาเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยรุนแรง อลินแสนซน หาเรื่องซนได้ตลอดนะคะนาง ตรงนี้เย็นมากเลยอะดินเย็นมากเลย โยโยโยไอโยไอโยไอโยดูทำ อือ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 ดู <laughs> เป็นของที่พ่อควานเอามานะคะ แม่ป๊อปชอบกิน ดู ดูทำ ดูทำ เออดู สุดยอด <laughs> สุดยอด ลินสุดยอด เออดู หนูมันติดขา มันติดขา มันเอาไม่ออก ตุ๊แล้วมาทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ให้ ตรงนี้แม่เอาไม่ถึงนะคะ นางก็เอามาไว้ตรงนี้ ไปเอาจากแม่มาอีกละ ไม่ให้แม่กินนะ จะแกล้งแม่นะเนี่ย ตรงนี้แม่เอาไม่ถึงนะหญ้าตรงเนี้ย เอามาไว้ตรงนี้แล้วไปเอาอันใหม่เฉยเลย ลินเอ้ย สนได้ใครฮะ หนูมานี่มา มานี่มา กอดหน่อย กอดหน่อย ดูนางให้กอด <laughs> กอดหน่อย อุ้ยนางให้กอดอันนี้แปลกๆนะเรา ไป รักแล้ว ไปแล้ว <coughs> กอดเสร็จก็ไป ไปดู เล่นต่อ เล่นต่อ ไม่หยุด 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 แทบใครเอารองเท้าพี่พิงไปซ่อน ใครเอารองเท้าไป
มันไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่เห็นอะไร
แล้วพี่ไปไหนพี่ไปเช้าเราเช้าน่วงเช้าดาวเช้านี่คือเช้าเช้าวิ่งเช้าวิ่งเช้าวิ่งนี่พี่
เออรุนแรงเออ
ดูสิ นู่น
ค่ะ
ที่อ้วน
ค่ะ
อ้วน
ดูเตะขาหลังด้วยมันพัน มันพัน
นู่นนู่นมาชี้
หนูลองมันติดคอนะหนู
มาชี้ ให้น้องพันดีกว่าพูดนี้อ่ะ
ทำอะไรแบบนี้มันรุม อลิน ดูทำ ดูทำ ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัด เป็นของธรรมชาตินะคะ ของธรรมชาติ อร่อย <laughs> เล่น ดูเล่น ดูเล่น ดูเคี้ยว นางต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนนะคะ ช้างทุกตัว เคี้ยวให้ละเอียดก่อนค่อยกลืน ลินจ๋า อลิน แน่ ยา ลิน ดู เฮ้ยไม่ทำพี่วันนี้ทำไมไม่ทำพี่แปลกๆฮะ โอเค ปกตินางจะเล่นแรงกับพี่นะคะ แต่วันนี้ก็ มากอดกอดแล้วก็ไป เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ วิ่งไปปิดน้ำก่อน ใครเอารองเท้าพี่พิงไปซ่อน
หมอไม่ให้มันนอนเรียบต้องเช็ดตัวมันทุกชั่วโมงนี่ให้นอนในดินมันเย็น
มันร้อนๆด้วยกันนะ
ต้องเช็ดตัวมันทุกชั่วโมง
เอาไปเข้าร่มนู่นแหละ
จ๋า
ไปก่อนไปเรื่อยก่อนเลย ไม่
อะไร
เอาไม้บังน้องบอก
เอารองเท้าไปซ่อนเฉยเลยแพท
ไม่เอาล่มบังไว้มาเลยมันร้อน
ดูนะคะแล้วน้องคิงก็เดินเท้าเปล่า แพทเอารองเท้าไปซ่อน ใครเอารองเท้าวิ่งไปไหน แพทเอาไปไว้ไหน มา เอารองเท้าไปซ่อนเฉยเลยแล้วก็ <laughs> วิ่งเท้าเปล่า ทำไม เอารองเท้ามาเลย เอามา
ที่ฉันอาย
ดู แหม ให้เราวิ่งเท้าเปล่า เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ อุ๊ย แม่ป๊อปเจอสมใจ ช้างทุกตัวมานะคะ นางก็จะ มดกัด แพ้ระวังมด ระวังมด ระวังสมุดจับดู เนื้อ เตเตแล้วไปอย่าจิเกียนซุมซีซุมฮะ มดมันจะเกิด น่าจะแม่ไหม
แม่
น่าแม่แม่จุดไหน
แม่ หมดกับ
หมดกับอย่าแกมันขี้เด้อในมือจะแกนังกลงเนี่ย โลกมา
มาชู แม่
แม่แล้ว บอก เข็นมานะ แล้วก็มองว่าไหนอยู่ ก็ไอ้ลองแล้ว
จะหนูจีบอลอยมันไปสมุยจับ อย่าดิ้ง แค่นาบดิ้งไหม โอ้ยจีลาจีลาชูไอเดือเด้อ เราเองเลยคนเก่ง
โอลิน บืนเฮ ฮะ เออ ออกเซ่ โอ้ย โอ้ย พอแล้ว แพะ
ไปเช็ดเลย
ไอ้แพะฮะเนอะนี่ มันแพะเลย จี้เปิดอยู่ลาวมาปะแน่แพะฮะนี่
โอ
จี้วะกี้
ย ไม่เช็ดเลย
เออเราก็ว่าจี้
ไม่เช็ดเลย
ไอเสร็จแล้ว ใกล้กันแพะ
เนาะ เรามาหาบอลเลยก็รอบบอลเลยเป็นไข้นะไป
ก็ไอ้เป๊ะ โอ้ มันแก่เลยอยู่ แล้วจะย่ำหมดแล้วแล้วจู ได้แล้ว เฮ้ยอลินมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นไอ้เปาะแปะเปาะแปะอะ ที่มันบีบแล้วมันก็จะมันมีลมอยู่แล้วบีบมันก็จะแตกมันก็จะดังเปาะแปะเปาะแปะอะ โอ้โหเก็บ <laughs> มันอร่อยนะเนี่ย สะอาดแล้วขี
เอาไปตัว
ดูเร็ว เออ หนูจะห้อยไอ้กระเปะตัวนั้นเนาะ อร่อยไหม ฮาริน นะลูกกระตา ดูตานะระวังสมุดจับด้วยนะขี่ ลิน นางก็จะเก็บกินตรงนี้ แล้วดูแม่ป๊อปหันตูดใส่ <laughs> ตดด้วย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อปน้องอรินด้วยนะคะ บ๊ายบาย